ตรงนู้นคือ บี ที เอส สะพานควายนะครับ ผมจะเดินจากตรงนี้ไปนะครับ จนไปถึง บี ที เอส อารีนะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูร้านข้าวแกงนะครับ ที่ผมเคยมากินนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ น่าจะซอยข้างหน้านะครับ ร้านนี้ขายผัดไทยนะครับ กับคั่วไก่นะครับ ฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นบิ๊กซีสะพานควายนะครับ ร้านผัดไทยหอยทอดก็อยู่ตรงนี้นะครับ ปีที่แล้วก็มาเดินครั้งหนึ่งนะครับ ปีหกหกนะครับ ปีนี้ก็มาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ขนมเบื้องนะครับ กล่องละยี่สิบห้า สามสิบนะครับ พิเศษสามสิบนะครับ ร้านนี้ขายคอหมูย่างนะครับ น่าจะอยู่ซอยนี้นะครับ ร้านข้าวแกง อ๋อ ตอนนี้เขาปิดแล้วนะครับ นี่นะครับ ร้านข้าวแกงที่ผมเคยมากินนะครับ ตรงนี้ จะอยู่ซอยนี้นะครับ ค่ำแล้วเขาปิดนะครับ ถนนพหลโยธินนะครับ ตอนนี้เขาเอาสายสื่อสารลงดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟุตบาทสะอาดนะครับ น่าเดินขึ้นเยอะเลย นี่ครับเขาก็มาตั้งขายอย่างนี้นะครับ มีนาฬิกากระจกนะครับ เข็มขัดนะครับ แล้วก็พวกกุญแจนะครับ ขายหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ร้านขายผ้าก็มีนะครับตรงนี้ ร้านนี้เขามีรับซื้อตั๋วจำนำด้วยนะครับ มีทองคำทองเคแล้วก็เพชรพลอยนะครับเขารับซื้อนะครับ ร้านเสื้อผ้าตรงนี้นะครับ เป็นร้านเก่าแก่นะครับ ผมมาเดินเป็นสิบปีแล้วก็ยังเห็นนะครับ ส่วนร้านนี้ก็ยังอยู่นะครับ ร้านขายกระเป๋าขายรองเท้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวเนื้อตุ๋นนะครับ ก็อยู่ใกล้กันตรงนี้นะครับ ร้านเจนาสะพานควายนะครับ นี่ครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านเก่าแก่นะครับ ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนนะครับ พวกเสื้อนักเรียนรองเท้าอะไรกระเป๋าอะไรพวกนี้นะครับ วันนี้รถไม่ค่อยติดนะครับ ดูจากสภาพการจราจรวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะข้ามแยกสะพานควายนะครับ ไปเดินอีกถนนฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้คือบิ๊กซีสะพานควายนะครับ ข้างหน้าเป็นแยกสะพานควายนะครับ ตัดกับถนนปฏิพัฒน์นะครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆนะครับ จะไปเดินเล่นแถวถนนปฏิพัฒน์นะครับ
ก็ทำสัญญาตรงนั้นกี่ปีนะ
เดี๋ยวผมจะข้ามสะพานตรงนี้นะครับ ตรงแยกสะพานควายนะครับ ตรงนี้ จะไปทางนู้นนะครับ ออกไปทาง บี ที เอส อารีนะครับ ยังไม่ได้เคยไปเดินนะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปเดินกัน นี่ครับฝั่งนี้เป็นถนนปฏิพัฒน์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนพหลโยธินนะครับ ออกไปทางจตุจักรทางนู้นนะครับ ส่วนทางนี้ไปทางนู่นอนุสาวรีย์ชัยนะครับ ให้ดูจากมุมนี้นะครับ ฝั่งนู้นคือถนนปฏิพัฒน์นะครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆนะครับ จะไปเดินนะครับ ต้องไปเดินช่วงเย็นๆนะครับ ถึงจะดี เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาขายของนะครับ ไปเดินดูว่ามีอะไรขายช่วงเย็นนะครับ ตรงนี้เป็นถนนสุทธิสารวินิจฉัยนะครับ ทางนี้จะออกไปทางห้วยขวางได้นะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ร้านนี้ขายขนมปังเยอะเลย ชื่อร้าน Tasty Bakery นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นร้านเก่าแก่หรือเปล่านะครับ ผมไม่เคยมาเดินแถวนี้นะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้รู้อะไรดีๆก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผม เพิ่งมาเดินครั้งแรกนะครับโซนนี้ ตรงนี้เป็นธนาคารออมสินนะครับ สาขาใหญ่นะครับ อยู่ตรงนี้ อยู่ช่วงพหลโยธินซอยสิบสี่นะครับ ซอยหน้าจะเป็นซอยสิบสี่นะครับ นี่ครับ เป็นสาขาใหญ่นะครับ ตึกนี้สูงมากเลย เดินมาอีกนิดนึงนะครับ ก็เข้าสู่พหลโยธินซอยสิบสี่นะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็น ซอยสิบเอ็ดนะครับ เดินไกลมากครับวันนี้ เริ่มเหนื่อยแล้วตอนนี้ แต่ก็ชอบนะครับ ออกกำลังกายนะครับ ตอนนี้เข้าสู่พหลโยธินซอยสิบสองนะครับ ผมจะเดินจนถึง BTS อารีเลยนะครับ คลิปนี้ ตอนนี้ประมาณห้าโมงสี่สิบนะครับ เกือบหกโมงแล้วนะครับตอนนี้ มาเดินช่วงเย็นก็บรรยากาศดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ไม่ร้อนนะครับ ตอนนี้คนกำลังเลิกงานเยอะเลย ช่วงเย็นนะครับ ขากลับจะนั่ง BTS กลับนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสำรวจเมืองนะครับ มาเดินสำรวจย่านนี้นะครับ เดินจากสะพานควายนะครับ จนถึงอารีเลยวันนี้ ตอนนี้อยู่ที่พหลโยธินซอยสิบนะครับ ฝั่งนี้รถหรูเยอะเลย เป็นโชว์รูมเบนซ์นะครับ โชว์รูมใหญ่มากเลย โชว์รูมเบนซ์นะครับ อยู่ช่วงพหลโยธินซอยสิบนะครับ อีกประมาณเกือบสองร้อยเมตรนะครับ ก็จะถึง BTS อารีนะครับ ถ้าเลยไปก็จะเป็นสนามเป้านะครับ แล้วก็อนุสาวรีย์ชัยนะครับ ฝั่งโน้นเป็นกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ อยู่ช่วงพหลโยธินซอยแปดนะครับ ตรงข้ามกันนะครับ ตรงนี้มีร้านกับข้าวด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนไม่มีอะไรขายบ้าง เป็นอาหารคล้ายๆอาหารใต้นะครับ มีผัดหอยลายนะครับ ไข่ลูกเขยนะครับ เป็นร้านขนมจีบนะครับ สูตรภัตตาคารเลย ร้านนี้นะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านขายส้มตำนะครับ มีแคบหมูด้วย คนเยอะมากเลยตรงนี้นะครับ เขาจะขึ้น บี ที เอส กันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่พหลโยธินซอยหกนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น สถานี บี ที เอส อารีนะครับ อยู่ข้างหน้าผมนี่เอง เดี๋ยวขากลับนะครับ จะมานั่ง บี ที เอส กลับนะครับ ตอนนี้รถเริ่มติดแล้วนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสถานีสนามเป้านะครับ แล้วก็ ไปอีกนิดนึงก็จะเป็นสถานีอนุสาวรีย์ชัยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ ดูตึกสวยๆนะครับ รูปทรงคล้ายๆไข่มุกนะครับ ตึกนี้นะครับ ตึกเพอร์แบงคอกนะครับ อยู่ตรงใกล้ๆ บี ที เอส อารีนะครับ ตึกตรงนี้นะครับ สวยมากเลย หรือเรียกง่ายๆคือตึกไข่มุกนะครับ ผมเรียกเองนะครับตรงนี้ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ